เอานะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทดลอง ปลูกเพาะ เมล็ดทุเรียนนะครับว่า จะใช้เวลากี่วันนะครับว่า มันจะออก นะครับก็ก่อนอื่นเราก็ต้องเอาเมล็ดมานะครับแล้วก็ ขูดตรงบริเวณนี้ออกหน่อยนะครับที่เป็นเหลืองๆนะครับ นี่เราจะเพาะอยู่ประมาณนี้นะครับจะทดลองเพาะเท่านี้นะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำลงไปหน่อยนึง ประมาณนี้ ประมาณนี้พอนะครับ แล้วก็ เอาเม็ดแช่ไป นะครับ ประมาณนี้เอาน้ำออกนิดหน่อย ไม่ต้องให้มันลอยอ่ะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ นะครับ เอาแช่ไว้ อันนี้ จะเป็น เมล็ดที่เพาะไว้แล้วนะครับก็จะเป็น ในประมาณ ที่ผมเพาะไว้ประมาณ1อาทิตย์นะครับประมาณ7วัน นะครับก็จะงอกประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราเพาะจะงอกประมาณนี้ นะครับก็เดี๋ยว เราจะเอาไปเพาะ ลงดินนะครับว่า จะลงยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกัน นะครับก็เดี๋ยว เราจะ มาเอาเมล็ดทุเรียน ลงดินนะครับที่เราเพาะไว้นะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้อง เอาถุงดินที่เราเตรียมไว้นะครับก็จะมีอยู่4ถุง นะครับ ก็ก่อนอื่นเราก็ เจาะให้มันเป็น รูประมาณ นี้นะครับ นะครับอันนี้ก็คือเม็ดทุเรียนที่ เรา เพาะไว้แล้วนะครับก็ ไอ้ด้านนี้จะเป็นด้านที่เป็นเม็ดมันนะครับอีกด้านนี้ที่เป็นงอกขึ้นมานะครับ เราก็จะเอาส่วนของด้านที่เป็น ตัวนี้งอกที่งอกขึ้นมาตัวนี้นะครับ ลงดินไปนะครับ ก็จะเอาลงพอให้ เมล็ดมันโผล่ขึ้นมาอย่างนี้ นะครับ ประมาณนี้ นะครับ ในถุงที่สอง นี่นะครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับ ก็น้ำชลุมชลุมหน่อย นะครับ ก็เป็นอันเสร็จ นะครับในการเพาะเมล็ดนะครับ